นะ
เดี๋ยวกัน
ขึ้นอีก เอ้ยพี่น้องผม กำลังคูลงมาครับบาดนี้ปืด บินขึ้นบ่ นะ
โอ้โหเดี๋ยวกู
ปาดพี่น้องผม ปาดพี่น้องผม ผ่าปูดีๆยับอยู่หี่วะล่ะ นี่ครับ มืดกำลังลงมาพี่น้องผมกินนู่นหน่อยพอแล้วครับ นี่ครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
บ่าววุฒิมาพาพี่น้องมาไต่กินนูนครับนี่พ่อเฒ่าสำลีครับพ่อเฒ่าสำลี
กำลังเก็บกินูน
นั่นคุณพ่อเฒ่าสำลีกำลังเก็บกินูนครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บกินูนครับมาสั่นกินูนหน่อยพี่น้องผมพี่น้องเคยเห็นกินูนหน่อยบ่ครับ มาสั่นกินูนหน่อยเอาเสียเอาไฟล่อเพิ่นไว้ปูผ้าเสียเอาไฟล่อเพิ่นไว้นะครับนี่พี่น้องกำลังลงมา บาดนี้บ่าววุฒิเพิ่นสิสั่นนะครับพี่น้อง กินูนขนาดมันลงล่างพี่น้อง <laughs> ลงมาแล้วเห็นบ่ว่าจะปูสาดแล้วเด้อครับพี่น้องผม นี่กินูนหน่อยครับ เอาถารุ่นถาติดตามเมืองน้ำกันเด้อพี่น้องว่าสิลงมาได้หน่อยได้หลายส่ำใดถารุ่นไปน้ำกันครับตอนนี้เพิ่นกำลังสิ
อิหยังว่าย้อนลงย้อนลงให้นี่ก็ได้
สั่น อันนี้บ่ จัก ฮักเดี๋ยว บ่าววุฒิมีใหม่มาขำจังหน่อยบ่นี่ เอาไม้กกอันหัวลิงก็ได้ฮักไม้มันห่างมาขำไว้จังหน่อย นี่กำลังลงมาครับพี่น้องกินนู่นหน่อย พ่อเฒ่าสำลีเฮาก็กำลังสิ
โอ้ยสามตัว
โอ้ยลงมาเนี่ยอยู่ครับผมมีอยู่มีพี่น้องผมกำลังลงมาครับ ขนาดว่าในสั่นต้นนี้ครับพี่น้อง พอดีบาทนี้พอดี นี่ครับพี่น้องผมโอ้ยกินหุ่นหน่อยครับนี่สิเป็นแบบนี้ครับตัวเพิ่น กินได้เลยครับพี่น้องขัว ทอดก็ได้ครับ นี่ครับพี่น้องนี่ตัวเพิ่นครับ
นั่นดัง
หาตัวนี้บ่แม่นนี่พี่น้องผม
ยังว่ามึงดึงไปน้ำให้ยัง
<laughs> ดึงเกี้ยใหม่ดิดึง เสียไปดับให้หยังล่ะไฟสิหนีเด้นี่ครับพี่น้องตัวกินนู่น ถ้าติดตามมึงเด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิลงมาหน่อยมาหลายส่ำใดครับผม อยู่ไปนำกันครับ
โอ้ยเทียบอีหยังเคียดึงทิมได้ยังเคียนั่น
<laughs>
โอ้ย
เนี่ยสั่นนะครับพี่น้องผม ติดตามมึงสิลงบ่
นี่ครับ
สิลงมาบ่
ฮัลโหลนี่
เนี่ย
นี่ซ้ำ สามตัว
อ่ะ สั่นไหม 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 มันผู้น้อยครับ มันผู้น้อย มันอัน
นี่ พี่ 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 พี่
อยู่ต้นพุ้นบ่
เออ อยู่ต้นพี่ วัดพี่
โอ้ย ไป ไป ไปทางพุ้น ไปพุ้น ครับ ครับ ย้าย ย้าย ย้าย
ย้ายหม่องไหนล่ะบ่ฮั่นนี่
ย้ายไปเดินทางนอกพุ้น ย้ายก่อนครับพี่น้อง
ต้นใหญ่พี่แม่
มันอยู่กินนู่น กินนู่น อยู่ฝั่งทางพุ้นครับพี่น้อง
โอ้ย ตาย
ไปครับ ย้ายซะก่อน พี่น้องครับ นี่มาตำแหน่งใหม่เขานั่งลงครับพี่น้องผม เอาลงมา เอาสั่น สั่น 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 สั่น
โอ้ หลาย
ดูดน้ำกัน ปื๊ด พี่น้องผมกำลัง ปื๊ด พี่น้องผม ปื๊ด พี่น้อง <laughs> โอ้ย สั่น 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 บ่าววุฒิ สั่น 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 โอ้ย พี่น้องผมบาดนี่
มันละสั่นเด้นี่
เมื่อมาเนี่ยสั่นบ่
เออ
โอ้ย เอาเท้าเอานี่ออกจากหน่อยก่อน เอามาแพ้จะ เออ โอ้ย พี่น้องผม พุ้นละเบิ่งเนี่ยละครับ พุ้นละ กำลังลงมาครับ กันพอกันพอกันพี่น้องผม พี่ลงเนี่ยพี่น้องผมลงใส่ไฟบ่ไกลพุ้นละ กำลังไหลครับ กำลังไหล บ่ได้สั่นคักว่าสั่น ทั้งอยู่เทิงกกไม้ว่า โอ้ย พุ้น ลงใส่ไฟ
โอ้ ไต โอ้ หมุน
เออ กินนู่นหน่อยครับพี่น้อง หาสั่นกินนู่นหน่อยครับ ตอนกลางค่ำกลางคืน พอได้อยากได้กินครับพี่น้องผม เก็บใส่คุ เบิ่งจ้ะล่ะพี่น้องผม เพิ่นมา เพิ่นลงมาตอนใส่ไฟอยู่นี่ครับ เป็นปุ่มเลยครับ เอาไฟใส่นี่ไว้ เอาผ้า
บ่มีแนวปู
เอาผ้าครับ ปกติเอาอันผ้ายางครับพี่น้อง เอาผ้ายางสั่นลงมันจังสิลงง่ายนะครับ ตัวนี้บ่มีผ้ายางเนาะ ก็เลยเอาผ้า อันนี้เฮา ผ้าบ่แม่นผ้าเต็นท์ ผ้าหยังก็
ผ้าม่าน
ผ้าม่าน ผ้าม่าน ผ้าม่าน เศษผ้าม่าน เอาเศษผ้าม่านมาปูครับ ก็พอได้หยิบ คันบ่มีผ้าปู โอ้ย จับบ่ได้เด้พี่น้องผม
หกหลาย
หกหลาย <laughs> หกหลาย จับยากพร้อม
กลางดงนะครับ
ถ้ามันอยู่นำลงใบตอง โอ้ย หาบ่พ้อเด้พี่น้องผม เคลียร์จนหญ้าแตก พุ่นใบตองบีอยู่พุ่นเด้ครับนี่ ไผ
ลงไปบ่หั่น
แค่หาไต่กินนู่นไต่กำปอมไต่อันนี้มัน นะ นะ
ไว้ทัน จัดการ
อ่ะ ขึ้นอีก ปื้ย พี่น้องผม กำลังขูลงมาครับบาดนี้ ปื๊ด
ไกลเงี้ยไปลงไกล มันบินขึ้น
บินขึ้นบ่ ฮะ
โอ้ย หมุนแอวกู
ปาด ปาด พี่น้องผม ปาด พี่น้องผม ขาปูดีๆ ยับอยู่นี่วะล่ะ <laughs> นี่ครับ ปื๊ด กำลังลงมา พี่น้องผม กินนู่นหน่อยพุ้นละครับ พุ้นละ กินนู่นหน่อยครับ เก็บเอาคุใส่น้ำครับพี่น้อง เอาคุใส่น้ำนำครับ แล้วก็สั่น
บ่ละสั่นแฮงนี่
ว่าได้ทำท่าแฮงบ่
บ่ มีง่าไม้ง่าเดียวหนึ่ง
บ่
เฮ้ยมันตุ่มบำบำลงมา
เก็บเก็บเก็บครับพี่น้องเก็บ โอ้ยคันมีผ่ายางพี่น้องสั้นๆแล้วก็อันนี้เลยครับ
ตอมรวดแล้ว
ตอมเลย
ขาหนูจับเลยเนาะ
อันทานี่มันก่อ นี่ครับพี่น้องผม ดูยกินนู่นครับกินนู่น
ลงเลยเลี้ยงลงเลย
เล่งลงเลยว่าสั่นสั้นใหญ่รวด
เหรียญสิขึ้นก่อนเหรียญสิขึ้นก่อน มันลงมันมาอยู่ดอกมันกำลังลง
โอ้ยโอ้ย มันสิลงเรื่อยๆเนาะ
ลงมาเรื่อยๆของมันน่ะ
พี่น้องโอ้ย
ถ้ารถมันบินอยู่เทิงมันก็ลงมาคือลงคอยลงมาเรื่อยๆ
กินนู่นหน่อยพี่น้อง เก็บครับเก็บ
โอ้ยตกลงข้างนอกกูเปียบอยู่
เดี๋ยวมันก็บินขึ้นมา
เดี๋ยวมันก็บินขึ้นมา
ใส่กินนู่นหน่อยพี่น้อง
บิน บินลงอยู่นี่
เก็บเอาไปขัวครับ เอาไปขัวเพราะได้อยากได้กินพี่น้องผมอีสานบ้านว่าเอาไก่ก็หาอยากหากินไปสิละครับกลางค่ำกลางคืนมากก็ หาอยากหากินมีอันใดก็หาไปครับ นี่ ปลาติดเถอะ เก็บครับเก็บเก็บเก็บ
แถว
ครับ
ทำ
พี่น้องเบิ่งแน่ล่ะพูดล่ะ
พันแถว
เรียบร้อย
เอ้ยหยอมยาวเลยครับ ทอดกระแสบด้วยครับทอดนี่ยำกินหมดเลย
ลงแล้วหุ่น
อะไรลงแพร่ลงบ่ กาแฟกระจกข้อกาแฟ
มัดบ้านนี่
แต่ว่าจะคนจะลงคนละ แป๊บลงมาวันทาเลย
ลงเลย
ซอยคอยแน่เขาจะ
โอ้ยจับกูดอกกระเดียอยู่
สานว่าได้ถึงเถียนั่นบ่
โอ้มันก็ตัวลงตัวบ่ลงแล้วให้มันลงมาถึง
โอ้ยยืนอยู่เทิงวันๆอยู่หุ่น
พี่น้องครับนี่รายได้หลังจากที่เก็บมาครับพี่น้องผม
เหลืออีกสองต้น
เดี๋ยวอีกสองต้นเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปนำไปเก็บอีกนี่ครับเพิ่นกสิมาแบบนี้ครับพี่น้องผมนี่ หลายๆอย่างสิละครับเฮาเก็บใส่น้ำครับเอาคุใส่น้ำคันบ่ใส่น้ำมันสิบินขึ้นนะครับ ใส่น้ำก็เงาๆอยู่นี่
แม้แต่คู่เป้า
เดี๋ยวแต่กูเป่า
ซ้ำกันก็บางเว้นนี่เดียว
เอาถิ่มใส่เดี๋ยวแต่กูเป่า
ก็ไปไกล ซ้ำกันก็บางเว้นนี่เดียวเอาปลาไอ้น้อยใส่คุไว้ บัดนี้เศร้าหาเห็นใส่กะละมัง
จักไปทางไหนเบิด
บ่แม่นแล้วบางทีกระแลบแก็บเหลืองมันจะแตกเบิด
โอ้ย
โอ้ยเขาว่าบ่ต้องรีบจนว่า
ครับผมพี่น้องมา ต้นอีกต้นหนึงครับ นี่กินนุ่นน้ำค้างกระลงครับพี่น้องผม กินนุ่นน้ำค้าง มาสั่นกินนุ่นหน่อยครับมาครับพ่อเฒ่าทำลีกับบาววุฒนะครับหาอยากหากินตอนกลางค่ำกลางคืนครับพี่น้องผม ถ้าไปรับชมกันครับบาววุฒกำลังสิขึ้นไปสั่นพี่น้องถ้าคุบเก็บน้ำกันครับ ครับผมพี่น้องกำลังสิขึ้นสั้นครับ บาววุฒกำลังขึ้นสั้นครับลงมาก็จะลงมาอีกตัวหนึ่งครับนี่ สั้นบ่เนี่ยสั้น ลงจะบ่ต้นนี่มีบ่ ลงกินนุ่นไหวก็มีครับ กินนุ่นไม้ก็ลงพี่น้องผม ไหวก็มี บ่ไหวก็มี สั้นนะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มตกลงมาละ แต่ว่ากับบ่หลาย เนาะ ใบมันแก่สั้นนะครับ บ่ลง ต้นนี่บ่ลงพี่น้องผม
วุ่นๆ อยู่เทิง
มันงาไม้มันหลายบ่จ๊ะ
นี่วันเสียงแต่เครื่องบินเลย วันวันอยู่
กำลังตกลงมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง โอ้ย ข้างบนครับ โอ้ กำลังลงมา โอ้ย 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 กำลังลงมาครับ นี่ โอ้ย กำลังลงมา ไอ้กินนู่นดำกันลงมา โอ้ย พูดละ พูดละ กำลังลงมา กำลังลงมาเก็บ นี่ แต่ตัวดำๆ นี่หน่อยนี่บ่เอาเลยครับพี่น้องผม บ่กินเลยครับ กินนู่นอีหยังแหละ แมงแก่ แมงดำ แมงหยังล่ะ นี่ครับ เก็บเอาแต่แบบนี้พี่น้องผมนี่ กินนู่น กินนู่นน้อย นี่ นี่
ดาว ดาว ดาว
ไม่มีดอก นี่ครับนี่ สิเป็นกินนู่นแนวนี่ครับพี่น้อง โอ้ย ไต่ออกนี้บ่ล่ะ ใส่คู่กันพี่น้อง <laughs> ปื๊ด บ่าววุฒิกำลังสั่นครับ กำลังลงมาครับ กำลังลงมา จักใส่ดาลงมา ว่าจะลงมา มาแล้วครับ
ทยอยลงมา
ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว พูดละพี่น้องผม เสียงวุ่นวันวันอยู่ ว่านี่ลงครับ ยังบ่ลงครับ เก็บ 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 เก็บครับ เก็บ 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 เก็บพูดละ ต้นนี้หลายอยู่ครับ หาสั่นกินนู่นหน่อยยามกลางคืนครับพี่น้องผม พูดละ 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 ปอด ปืด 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 สั่นลง สั่นลง โอ้ย พูดละ โอ้ย ยังบินดีถ่ายแท้ มีฮอดเขียดน้อย เขียดน้อยกับเขาไฟบาดนี้ สั่นอีกแล้ว สั่นอีกแล้ว ปืด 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 ปืด
บินขึ้นมาคือเก่า
มันบ่ลงเนาะ มันเดือนมันแจ้ง
มาเรื่อย
เนี่ยค่อยตกมาเรื่อยอยู่ดอกพูดละ พูดละ
ว่าล่ะเฮ็ดหยังซ้ำ
โอ้ย พี่น้องผมพูดละ
มันได้สั่นหมด
ครับ
หัว
ปืด ตกปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กลงมาอยู่ครับ หาสั่นเอาต้นมะขามแหน่ ต้นโกแหน่ครับพี่น้องผม ใบมะขามอ่อน ใบขามอ่อน ต้นโกอ่อนๆ ครับ เพิ่นสิมากิน เบิดว่าในโรง พี่น้องผมล่ะ
จับของ
นี่ครับ พี่ เอ้ย โอ้ย ไต่ออกนี้ ให้เบิ่งโดนบ่ได้พี่น้อง ไต่ออก ปื๊ดลงมาอีกแล้ว เออ เออ สั่น เออ ยังสิปาดลงมาแล้วครับ พุ่น พุ่น โอ้ย สั่น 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 งวด สั่นครับ สั่น แล้วก็สั่นครับ สั่น เก็บครับ เก็บ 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 บ่ได้เซาตีนเซามือจักเทื่อ ปานนั้นก็ยังบ่ได้ให้กินอยู่เนาะ จินูนน้อย จึ๊บ อุ้ย โลกงาใหญ่แท้
ว่ามันงูเขียว
ว่ามันงูเขียวกะลาดลงนี่ โอ้ย หากินเลย อยู่ใต้ฮ่มหลายก็เป็นแนวนี้ล่ะ อันตราย สั่นแฮงหลาย งูเขียวกะลาดลงมาใส่ก้านคอฮะ มาแล้ว บินแงดแงดมาแล้ว
เอาขึ้น
ครับผมพี่น้อง หลังจากที่เฮาไปสั่นมาสามสี่ต้นเนาะ บ่าววุฒิเนาะ
แม่นครับ
สามสี่ต้นก็ได้แน่อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าววุฒิเพิ่น พู้นล่ะ อุ้ย พี่น้องผม หลายเติบอยู่เด้ครับ เซาขึ้นมากันนะ ปาด บ่น้อยปานใดตัวนี้ โอ้ย พี่น้องผมพู้นล่ะนะ ปื๊ด ขนาดเก็บเทื่อละตัวสองตัวพี่น้อง เซาขึ้นไหม เซาขึ้นไหม คือจั่งเป็นตาซ่อนแท้ ปาด อุ้ย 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 มีแต่กินนุ่นงามๆ ครับพี่น้องพู้นล่ะ
ไข่เนาะ
คันถืกน้ำแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยอันนี้ครับพี่น้อง นั่น มันๆ อยู่ครับ พอได้อยากได้กินครับพี่น้อง ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ พาพี่น้องเลาะไปทั่วทีปทั่วแดน พี่น้องกลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้อยู่ได้เซา พุ่นพ่อเฒ่าสำลีก็สิปั่นจักรยานพุ่น ปลาเราก็ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งปลาคอใหญ่เรา <laughs> โอ้ จักเอามาแต่สิได้ไว้ว่าแท้
ครับ
ปลา ปลาตัวนี้ก็บ่น้อยปานใดเด้อครับพี่น้องผม พุ่นล่ะ ปลาคอก็ได้ ปลาถืกจั่นบ่พ่อเฒ่าหรือถืกหยัง
ถืกจั่น
นั่น ปลาถืกจั่นเรา โอ้ หมานๆ ครับ มายามหัวแลงครับพี่น้อง ค่ำมาก็มาสั่นกินนู่นเพิ่นก็ออกหากินนะครับ คุณพ่อเฒ่าสำลีเฮาเพิ่นก็สิปั่นจักรยานขึ้นเมือ บ่าววุฒิก็จั่งสิขี่มอเตอร์ไซค์นำก้นเพิ่นขึ้นเมือนะครับ เพราะว่าบ่าวไก่ก็อยู่นอกทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ สุดท้ายนี้ขอพี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำรวยสุขคู่สุขคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะบ่าววุฒิเนาะ
สวัสดีครับผม ครับผม
ว่าสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยัง ถ้าติดตามนำเด้อครับ
ถ้าเบิ่งคลิปหน้า